หินลับมีดเด้อ มีดออกลับมีดง่าย ฝนมีดง่าย มีดใหญ่ มีดน้อย มีดหนา มีดบาง รูดปื๊ด รูดปื๊ด มีดสแตนเลสรูดสัก 5 ทีก็พอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปรูดเยอะ แค่นี้ก็คมมากๆ แล้ว เกาะเล็บติดปุ๊บพอแล้วครับ มีดใหญ่ มีดเล็ก มีดหนา มีดบางก็ได้เลย รูดปื๊ด รูดปื๊ด อย่างนี้ได้เลย ออกขนาดนี้นะครับ คมมากๆ มีดเล็ก มีดใหญ่ มีดในบ้านในครัว ผ้าโต้ ผ้าหนา ผ้าบางก็รูดได้เลย นี่นะ รูดปื๊ด รูดปื๊ดได้เลยนะ มีดในบ้านในครัว ใบตัดยงตัดหญ้าก็ลับได้สบายสะดวกรวดเร็วทันใจ รูดจากด้านหลังอย่าไปรูดข้างหน้า รูดปื๊ด รูดปื๊ดอย่างนี้ง่าย สบายสะดวกของใช้ในบ้านในครัว ลับมีดง่าย ฝนมีดง่ายครับผม อยากได้อะไรครับ ดูก่อนได้เลย นี่นะ ลับกรรไกรก็ได้นะ